เดินมาเดี๋ยวเดินกลับเลย ครับในช่วงนี้ ที่วันนี้เป็นวันดี เขาจะมาขอ เจ้าวาด ไปอยู่วัดถิ่นไหน ต่อไปวัดถิ่นในถิ่นนอกเขาก็จะเป็น อันเดียวกันละถึงอู้กับ ประธานวัดถิ่นนอกกับประธานวัดถิ่นใน นั่งอู้กันต่อไปเขาจะมีกิจกรรมยังก็ ร่วมช่วยกัน นะฮะช่วยกันเนี้ยช่วยกันทำบ้านเราเป็นบ้านลื่นนะครับมีพี่น้องอยู่ทั้งหมด8 หมู่ ด้วยกัน นะครับ ที่ สำหรับวันนี้ก็ต้องการ จะมาขอ รอดาม กับท่านพระมหา เจ้าวาดวัดถิ่นนอก เอาจริง เขาจะได้ไป รักษาการ เป็นเจ้าอาวาส คงจะอีกประมาณ3 เดือนเขาจะได้กาตั้งมา ถึงวันนั้นเขาจะฉลองให้เขาครับนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอเรียนเชิญ ท่าน ผู้ในการจิตวิทย์ ในฐานะประธานวัดและ ท่านนายก นภัสกร เอาน้ำซุ้มปล่อยข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน ไปขอกับท่าน เจ้าอาวาส พระมหาพิเศษสารณบัดนี้นะขอเรียนเชิญ
ยังได้ เจ้าวัดวัดถิ่นในถึงมรณภาพ ก็เลยผู้มี เจ้าวาด แล้วคณะกรรมการวัดทุกคนจึงศรัทธา พิจารณาว่า พระ ตุดามเนาะ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ แล้วก็มี คุณสมบัติ ครบถ้วน เลยมาขอทาน เจ้าวาด ขอตุดามไปอยู่วัด
กราบ กราบครับกราบ ท่านประธานกราบเลย ที่บอกที่บอกเมื่อออกไม้เนี่ยก็เป็นอู้หลัง อึดอั้นตันใจแล้วก็อู้บ่ออกก็เลยบ่ให้ไม้ไปนะครับ ก็อาราธนา ท่านพระมหาวิเศษชาญ
อนุญาต
กล่าวถึงพูด อันนี้ยคถาครับ
อ้าวขอเจริญสุขสวัสดีครับบรรดา พ่อออกแม่ออกศรัทธาพี่น้องศรัทธา เจ้าตำบลบ้านถิ่นเนาะเขาไหวดีกว่าเขามาวัดไหนวัดนอกเนาะ พี่น้องศรัทธาบ้านถิ่น วันนี้เป็นวันดี ได้พากันมา เอาห้องมาถูกตามเหตุคอยประเพณีเนาะ มาเดี๋ยวนี้อาตมาก็หับขันมาแล้วแต่ยังว่าเจอวันได้ฮื้อเลยนะ เดี๋ยวอู้กันในกำก่อนเนาะ
จึงฝากเสียงโตแววหวาน ท่วงทำนองหลากหลายเพลงกัน โอ้แม่จอมปันอย่าลืมเสียงโตตอนไทยโอ้แม่จอมปันอย่าลืมเสียงโตตอนไทย
ยอดการต้อนรับท่าน
พรจต 11/2563 เรื่อง แต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน ด้วยพระครูพิบูลพัฒนาโกศล เจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ ได้ดำรงตำแหน่ง รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน เมื่อวันที่ 22 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2562 บัดนี้ จึงขอลาออกจากตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน เมื่อวันที่ 6 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อมิให้การบริหารงานในตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวสะดุดหยุดลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระสมุภานุพงศ์ฉายาภูริปัญโย อายุ 43 พรรษา 20 วิริยะฐานะ นทเอก ปท12 พทบ ตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดถิ่นนอก ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พรจต 11/2563 เรื่อง แต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน ด้วยพระครูพิบูลพัฒนาโกศล เจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ ได้ดำรงตำแหน่ง รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน เมื่อวันที่ 22 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2562 บัดนี้ จึงขอลาออกจากตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน เมื่อวันที่ 6 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อมิให้การบริหารงานในตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวสะดุดหยุดลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งรักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระสมุภานุพงศ์ฉายาภูริปัญโย อายุ 43 พรรษา 20 วิริยะฐานะ นทเอก ปท12 พทบ ตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดถิ่นนอก ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เป็นผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดถิ่นใน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทั้งสามส่วนนี่ สมุภานุพงศ์ ทำได้ไหม ทำมาตั้งแต่ท่านพระครูวรกิติสนเมื่อยังมีชีวิตอยู่ใจมาโดยตลอด ถามมุสดาญาโยมดีใจก่อนทุกคนดีใจ แต่ถ้าเป็นคนอื่นหนักใจ เข้าใจเลือดเนื้อเจือไขของบ้านถิ่น อู้เลือก็อู้ได้ตัวเอาก็ยังอู้ได้เลยมาอยู่9 เดือนเลยอู้เลย นุ่มหูเลย แต่นี่เป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเอาไว้อย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำได้หมดเลย เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งของศรัทธาญาติโยม แต่ว่าขอฝากศรัทธาญาติโยมถามว่าเป็นห่วงก็เหมือนเป็นห่วงนะ เพราะที่ตัวเอามาดูแลมาดูเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากศรัทธาเป็นอย่างดียิ่งนะอย่างดียิ่งนะ มีอะไรให้บอกท่าน ปัจจุบันกูอัตตาเนี่ยของกูเนี่ยใจของกู นะทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องปรึกษาหารือกัน กรรมที่ว่าที่มันบดีอย่างต่างๆเนี่ยเขาก็ลบไปตอนนี้เริ่มใหม่ ไม่มี แต่เขาจะต้องช่วยกันสิ่งที่ตัวเอา ต่อไปที่เปิ้นได้ว่าไว้ว่าเขาจะต้องแยกจะได้ เพื่อทนุถนอม ของหมอเข็มมันนะมันหายากสตาญาติโยมทั้งหลาย กลัวเขาจะได้มาเนี่ยเอาเป็นตนเป็นองค์เนี่ย ฝึกมาเนี่ย จะปั้นมาเนี่ยเป็นตัวเนี่ยมันตัวมันยากลำบาก แล้วก็ต้องให้มีคุณค่า ให้มีคุณภาพ และเขาก็ต้องช่วยกันตอนนี้จะต้องแปลงกุฏิให้มันใหม่เลย
แต่ผลสุดท้ายเพิ่นก็เพิ่นหันว่าบ้านเฮานี่บ้านในเฮามันมีตุเจ้า ได้เป็นเก้าแต่ในวินัยก็เป็นเก้าได้แต่ว่า แต่เพิ่นก็สามารถเป็นได้ แต่เฮามาช่วยกันดีกว่า ประสบการณ์ที่เฮามีช่วยกัน มีไผเป็นใหญ่ แต่เฮารวมแสดงความสามัคคี ความสามัคคีภายในมีอยู่แล้ว ตั้งนอกก็มีปัญหา ถ้าว่าในเฮาสามัคคีกันแล้วตั้งนอกก็ทหารเพิ่นหันเพิ่นก็จะสามัคคีร่วมกัน พัฒนาวัดวาอาราม หน้าที่สามอย่าง บวรบ้าน วัดโรงเรียนให้เจริญเจริญเจริญไปพร้อมๆกันแล้วก็ขอพบปะกับคณะสถานีเด้อ